แกะกล่องน้ำหอมอาหรับอีกตัวหนึ่งค่ะ คุณยายบอกแล้วว่าคุณยายชอบน้ำหอมสายหวาน น้ำหอมอาหรับราคาไม่สูง เอื้อมได้ ที่สำคัญคือของแท้ติดทนนาน ตัวนี้ Smart Number 848 Eau de Parfum Natural Spray Made in UAE นะคะ สหรัฐเอมิเรตส์ค่ะ นี่ Smart Collection ตัวนี้เป็นน้ำหอมของผู้ชายที่ชอบสายหวานค่ะ กลิ่นก็คือเป็นกุหลาบวานิลานะคะ กลิ่นจะไม่ฉุนไม่อูด กลิ่นจะอ่อนๆ แต่เป็นน้ำหอมที่หวานแบบเท่ๆค่ะ Smart Number 848 แกะกล่องให้ดูกันเลยนะคะ อันนี้เป็นขวดเล็กค่ะ ราคาไม่สูงสำหรับผู้ชายสายหวาน แต่ไม่ถึงกับหวานเลี่ยนเนาะ เป็นหวานแบบว่าวานิลาผสมกับกุหลาบค่ะ นี่ค่ะ Number 88 Eau de Parfum สำหรับผู้ชายสายหวานนะคะ ไม่หวานเยอะ ไม่ใช่ผ่านผู้หญิงแล้วจะแบบหยดย้อยขนาดนั้น ไม่ใช่ค่ะ ไม่ถึงขนาดนั้น แต่สำหรับผู้ชายบางคนเขาก็ชอบสายหวาน แต่หวานสไตล์ของผู้ชายก็คือกลิ่นกุหลาบบวกวานิลา ก็คือตัวนี้เลยนะคะ Smart Number 848 ค่ะ นี่ แนะนำเลย ของแท้ก็คือมีลายรุ้งนะคะ นำเข้าจาก UAE ค่ะ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ สายหวานผู้ชายนะคะ Number 848